ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงเราเขาเรียกว่าครับก็จะพาไปเบิ่งเขา ตึกแหครับ ตึกแหหาปลาอยู่บ่อ สาธารณะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศที่เขาไป หากันครับตามมาครับเดี๋ยวพาไปครับ นะครับชมบรรยากาศน้ำกันครับอู้ป่านี่เขาคงจะ ลงไปเต็มหนองแล้วครับ ไปชมบรรยากาศกันครับ
นี่แหละครับกลับมาถึงหนองสาธารณะประจำหมู่บ้านแล้วครับ หรือว่าหนองใหญ่ครับ คนก็มาหลายครับมา พอประมาณอยู่ครับมื้อนี้ครับ น้ำลึกประมาณสามเมตรพุ่นละครับ ต้องเซียนแหอีหลีครับถึงจะลงไปอยู่ตรงกลาง ไปจอบบอนเอาครับพวกที่เซียนเซียนเพิ่นก็ไปอยู่ตรงกลางครับพุ่น มาชมบรรยากาศนำกันครับ
โอ้ยมันตายแล้วแม่นบ่นี่ <laughs>
ปลดหญ้าออกจากแห
ปลานี่ถัง
ใส่บุญน่ะโอ้
ไปเอาพุ่น
ย
ไปเบิ่งพุ่น
มามามาถ่ายรูปตัวละสามสี่ห้าโล
พี่ บ่ไผได้ตั้งสามสี่ห้าโล
เดี๋ยวจะออกให้ถ่ายรูปอ้าว
โอ้โหเห็นดีดิ
บ่ดีนะหักคอไว้ล่ะ
อายกเบิ่ง โอเคเลยตอนนี้ เอ้าเป็นจังไดพี่หมาอยู่บ่ บ่
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่ง
เอ้ยก็หยุดหาปลาอีหลีตัวนี้
ว่าได้หลายตัว
บ่ ไหนบาสไหน บ่ครับ <laughs>
แค่อันบอกไปเวท
บ่
ปลาไหนท้อง
บ่
ตัวบักใหญ่มันพัน
เอ๊ะ
ใส่มันตัวหน่อย
อุ้ยนี่ครับตัวใหญ่นี่ครับ ใหญ่เติบอยู่ น่ะ
เหลียวแรงอยู่ฉันบอกเพิ่น
เออ <laughs>
นี่แหละครับวิถีชีวิตหาอยู่หากินของหมู่บ้านเฮาครับก็ได้บรรยากาศม่วนๆแบบนี้แหละครับ การลงแหหาปลาหนองสาธารณะก็ได้บรรยากาศประมาณนี้ล่ะครับ
เอา เอา อึบ
ครับมากินข้าวแลงนำกันครับ แปะซะปลาข่อใหญ่กันครับ แซ่บๆนำกันครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ
สองเถ่าโอ้ยอีพอแล้วข้าบังมวยอยู่
พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ดูดูดูก็จ้องหน้าครับ อืม อืม <laughs>